นี่ครับทุกคน อันนี้เป็นสวนนะครับ เดี๋ยวเก็บมะเขือนะครับ นี่เป็นต้นฟักทองครับ นี่ผักปังก็มี ผักปังนะครับ อันนี้เป็นบักอึครับ ฟักทอง พุ้นครับ เพิ่นสิขึ้นเครือไปทางพุ้น เราสิพาไปเบิ่งครับ แต่ว่าก่อนอื่นนี่ครับ อันนี้เป็นกะเพรานะครับทุกคน เอายอดปักชำนะครับ กะเพรานี่เกิดง่ายครับ เอายอดมันปักได้เลยครับ บ่ได้หดน้ำนะครับ ฝนตก มีตะไคร้ด้วย มีข่าครับ ข่าได้ 2 เดือนแล้ว ผมก็แชร์วิธีการปลูกไปแล้วนะครับ ใครอยากชมก็ไปชมย้อนหลังได้นะครับ ปลูกข่าให้ติดง่ายๆ นะครับ นี่เก็บมะเขือก่อน โอ้ย อันนี้เป็นลูกบ่ทันได้ใหญ่นะครับ แต่หน่วยดกๆ ครับ เก็บครั้งที่ประมาณ 20 ได้แล้วครับ ปลูกครั้งหนึ่งได้หลายเดือนครับมะเขือ นี่แบบนี้ เก็บมะเขือนำกันครับ อึ๊บ ต้องทยอยเก็บนะครับ เขาหน่วยบ่ใหญ่ เพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ แต่กำลังกรอบๆ ดีๆ เลยครับ นี่ แบบนี้เลย มะเขือ มะเขือ นี่ครับ ก็จะมีพริกครับ มะเขือ เก็บมะเขือนะครับ มีพริก มีพริก นี่พริก ปลูกผสมผสานนะครับ มีข่าด้วยครับ อันนี้เป็นกล้วย อันนั้นเป็นกล้วยหอมครับ อันนี้เป็นต้นแฟงครับ ต้นแฟงกำลังติดลูกครับทุกคน แฟงเวลาเรากินแฟงแก่ ฟักแก่ เราก็โยนเข้าสวนนะครับ มันก็เกิดเองครับทุกคน นี่แบบนี้ เก็บไปไว้นะครับ ไปทำอาหารวันใส่ตู้เย็นก็ได้ครับ นี่ครับ ผมก็จะปลูกแบบผสมผสานแบบนี้ครับ นี่ มีทั้งตะไคร้นะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ นี่ตะไคร้ก็จะปลูกแบบนี้ครับ ผสมกับกล้วยนะครับ กล้วยเขาก็จะขึ้นไป กว่ากล้วยเขาจะโตเขา ผักก็ได้กินครับทุกคน นี่มะเขือครับ มะเขือ นี่ อันนี้เป็นกล้วยไข่ครับทุกคน กล้วยไข่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ นี่เป็นกล้วยน้ำว้า นี่เป็น เขาเรียกไอ้อ้อยคั้นน้ำอะครับ นี่ได้ละ ข้างๆ ก็จะเป็นกล้าพะยอมครับ กล้าไม้ป่านะครับ เอามาจากนานะครับ มากล้าทิ้งไว้ มาปักปักปักแล้วเขาเกิดครับ จะให้เขาขึ้นที่บ้านครับ พะยอมครับ นี่ต้นสะแบง นี่ต้นพะยอม เกิดเยอะครับ อันนี้ก็เป็นกะเพรานะครับ เอ้ย โหระพา กินจากซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินครับ มันเหลือเราก็มาปักไว้มันก็ติดครับ นี่ก็เป็นผักปัง นี่มะเขือเรา มีผักกินหลายๆ ชนิดนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ ปลูกเน้นเพื่อสุขภาพนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นมะเขือครับ มะเขือเปราะ แล้วก็ไอ้ พยอม อันนี้ก็เป็น อันนี้ครับ ไออินทผลัมนะครับ อันนี้เป็นเพาะเมล็ดครับ กินนะครับ ซื้อมากินแล้วก็หยอดทิ้งไว้นะครับ เป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็ดีหมดครับทุกคน อันนี้ข้างๆก็จะเป็นพริกครับ เก็บพริกก่อน เริ่มสุกแล้ว เก็บพริกนะครับ เอาไว้ตำถั่ว ตำส้มตำครับ พริกปลอดสารแน่นอนครับ ปลูกเอง นี่ฝั่งนี้ก็จะเกิดเต็มนะครับ มีแต่ของกินนะครับทุกคน สวนนี้มีแต่ของกิน ฝั่งนู้นเป็นอ้อยครับ อ้อยแล้วก็มีแฟง มีบวบ มีน้ำเต้านะครับ นี่เขากำลังขึ้น ก็มีฟักทองครับ อันนี้เป็นน้ำเต้า น้ำเต้า อันนี้เป็นฟักทอง อันนั้นเป็นแฟงครับ ให้เขาขึ้นนะครับ แต่ทำค้างให้นะครับ อันนี้เป็นผักกระเฉดนะครับ เอาไว้กินยอดครับ ตักไว้กินยอดแบบเนี้ย ไปกินกับน้ำพริก พริกปลา แล้วก็ส้มตำครับ อร่อย นี่เขาก็เฮ็ดค้างนะครับ เขาก็จะเลื้อยขึ้นมานี่ แฟง น้ำเต้า แล้วก็ผักแปบนะครับ สี่ห้าอย่างเลื้อยกันไปนี่ก็ติดลูกละ ก็จะทำแบบเนี้ยค้างขึ้นนะข้างบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนอีก สวนเล็กๆครับ แต่ว่าของกินเยอะมาก นี่ก็จะเป็นขนุนครับ ซื้อขนุนมากินก็มีเม็ดนะครับ แล้วก็มาหยอดไว้ก็เริ่มเกิดแล้ว อีกสัก 4 ปีก็ได้กินครับ แต่มันก็เกิดเอง เราไม่ต้องดูแลอะไรนะครับ นี่เป็นกล้วยหอม เป็นตะไคร้ครับ ตะไคร้ แล้วก็ไอ้เขาเรียกอะไรนะ พวกขนุนครับ ขนุนกำลังเกิด จำปาดะก็มี อันนี้เป็นบวบครับ บวบก็เป็นเมล็ดที่จากปีที่แล้วนะครับ อันนี้ตะไคร้งามมากเลยครับ 3 เดือนนะครับ ปลูกที่เดียวกันเลยครับ นี่ตะไคร้ มีตะไคร้เต็มไปหมดเลย เราจะมาเก็บไอ้นี่นะครับ นี่ มันเป็นส้มโอครับ นี่ครับ ปลูกผสมผสาน ผสมผสานจริงๆครับ ทุกพื้นที่มีของกินนะครับ ที่หนึ่งรดน้ำครั้งหนึ่งได้พืชประมาณ 8-9 ชนิดนะครับ สุมกันเลยครับ เขาจะมีพืชระดับอายุต่างกันนะครับ แล้วก็ช่วงที่เรา นี่เราก็เพาะกล้าไว้ด้วยครับ นี่เป็นกล้ามะเขือ มะเขือนะครับ อันนี้แหละครับ ก็คือลูกเขาจะแก่ครับ เราก็เก็บมาเพาะ ไหนล่ะ มันมีลูกแก่ลูกหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย โอ้ มันตกแล้วครับข้างล่าง นี่เป็นมะเขือครับ เราก็จะเก็บมะเขือไว้กิน กำลังอ่อนๆดีเลยครับ นี่ครับ ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นกล้วยครับ กล้วย แล้วก็มีมะม่วงไอ้เขียวใหญ่ต้นหนึ่ง ฝั่งนู้นก็จะเป็นส้มโอ ตะไคร้ ข่าตะไคร้ แล้วก็พวกมะเขือครับ เยอะแยะมากมายครับ นี่ ปลูกให้เขาดูแลกันเองนะครับ หญ้าก็จะไม่ขึ้นครับ มีทั้งอ้อย มีทั้งกล้วยนะครับ นี่เต็มเลย นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะเขือครับ นี่มะเขือ ผมก็จะมาเก็บนะครับ เขาเริ่มจะโตก็เก็บครับ สงสัยเมื่อเช้าเขามาเก็บแล้วรอบหนึ่งนี่ มะเขือ นี่ครับพี่น้อง ดกปะครับ อันนี้ประมาณรอบที่5ที่6แล้วนะครับ เก็บได้2 เดือนแล้วครับ อันนี้เขาขึ้นใหม่อีกรอบรอบหลังนะครับ เอาไปต้มซุปแกงเขียวหวาน กินกับน้ำพริกปลาสุดยอดครับ เพราะว่าไม่ได้ฉีดยา นี่ ก็ยังโตไม่เต็มที่ พวกนี้ก็จะเอาไว้ก่อนนะครับ นี่มันดกอยู่แล้วครับ ลูกเขากำลังดอกก็มีครับ นี่ครับ ก็จะกลางคืนก็จะมีไอ้ต้นไอ้ แมงจีนูนนะครับ มากินใบแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ใบลายครับ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วย ไหนล่ะ โอ้ยหลุดหลุดหลุด นี่ครับ เอ๊สงสัยเขามาเก็บแล้วรอบหนึ่งมั้งครับ มันไม่ค่อยมี ปกติมันจะหลายนะครับ นี่หน่วยหนึ่ง นี่ครับ ต้น โอ้นี่หน่วยใหญ่ครับ โอ้นี่เริ่มแก่แล้วครับ เอาไว้นะครับ เวลาแก่เขาก็จะมีแบบเขียวเข้มๆแล้วก็มีก้นเริ่มเหลืองครับก็เอาไว้ก่อน เอาไว้เป็นพันธุ์นะครับ นี่หน่วยหนึ่งอึ๊บ นี่ครับ ในสวนก็จะ คำนวณปลูกให้มีของกินทุกอย่างครับ มีตะไคร้นะครับ ดู3 เดือน นี่ก็เป็นข่านะครับ ข่าตะไคร้ของกินตลอดนะครับ ไม่ได้ซื้อมา3 4 5 ปีแล้วมั้ง อึ๊บ เราต้องปลูกหลายๆกอครับ มันถึงจะมีกินหมุนเวียนนะครับ แบบนี้ ถ้าปลูกกอเดียวก็จะกินแค่นั้น แล้วปีนี้ผมขยายประมาณ20กอได้นะครับข่า ก็คือเอามาจาก ต้นพันธุ์กอเดียวนะครับ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่ง คลิปย้อนหลังการปลูกเทคนิคการปลูกข่าให้ติดนะครับ ง่ายๆมากเลยครับ กลับไปดูย้อนหลังนะครับ เพราะว่า วิธีปลูกก็ง่ายๆ ก็จะประมาณนี้ นะครับ สวนของเรานะครับ มีทุกอย่างทำให้กิน อันนั้นเป็นกล้วยน้ำว้าประมาณ4 เดือนครับ อันนี้ก็มีต้นหนึ่งครับ มีต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือรุ่นหลังที่มาปลูกรุ่นหลังครับ เขาก็จะขึ้นมา แล้วก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆครับ เราก็เด็ดใบเด็ดอะไร อันนี้เป็นข่าครับ ตอนแรกว่าจะเอาออก แต่เขาแตกหน่อเยอะก็ไม่เอาออกนะครับ ต้นแม่ นี่เป็นส้มโอ ก็จะปลูกฝั่งนู้นก็จะเป็นของกินทั้งหมดเลยครับ ของกินสำหรับปีหนึ่งอะครับทุกคน มะเขือนี่อยู่ได้ดีๆก็เกือบปีได้ครับทุกคน ถ้าเขาไม่ตายนะครับ แล้วก็ปลูกแซมขึ้นเรื่อยๆ แล้วกล้วยครับ กล้วยก็เอาหน่อมาปลูก ก็เริ่มโตแล้วครับทุกคน อันนั้นก็เป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยหอม อันนั้นก็กล้วยหอมเหมือนกันครับ นี่ครับ ไอ้ที่เราปลูกเขาก็จะเริ่มออกหน่อลงออกมาใหม่ การปลูกแบบใช้พื้นที่ให้เต็มเลยครับทุกคน ไม่ว่างไว้นะครับ ทั้งข่าตะไคร้ปลูกด้วยกันเนี่ยครับ เขาก็จะเบียดกันขึ้น ก็จะโตเร็วครับ ถ้าปลูกอย่างเดียวมันจะโตช้า แต่มื้อนี้เราจะมาเก็บนี่ครับ ชะอม เอาไปใส่แกงหน่อไม้ครับ เพราะเรามีหน่อไม้นะครับ สวนเรามีหน่อไม้ด้วยนะครับ ปลูกทิ้งไว้ในสวนนะครับ มีพื้นที่ว่างก็ปลูกครับ ปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์เรื่อยๆ เขาก็จะมีให้กินตลอดนะครับ โอ้ ข้างบนสูงแท้ นี่ครับ นี่ไปใส่แกงหน่อไม้ครับ นะครับ คลิปนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวสวนครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นกล้วยครับ ปลูกใกล้ๆกันเลย เมตรหนึ่งได้เลยครับทุกคน เมตรคูณเมตร เพราะว่าเขาใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับ ขอให้มีแสง แสงเข้าสองฝั่งนี่ก็คือสุดยอดแล้ว นี่เป็น นี่ครับ ชะอม ก็ตอนแรก นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคน พาทุกคนมาชมนะครับ บรรยากาศสวนนะครับ สวนผักของกินนะครับ ปลูกทิ้งๆไว้นะครับ รวมๆกันก็ได้กินครับทุกคน ฝากนะครับ ก็มาแชร์ไอเดียการปลูก เว้าดูแหน่จักหน่อยครับ เหงาครับพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปดนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ อันนั้นก็เป็นนาครับ ข้าวกำลังเริ่มเกิดครับพี่น้อง นี่ครับ ข้าวกำลังเริ่มเกิดครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจะพาไปเก็บเห็ดนะครับ ฝากติดตามหน่อยนะครับ